พี่น้
อ่า
ปิดเพลงก่อนค่ะโอเค
อันนั้นพี่เขาหลบหน่อยแยกไม่ออกเลย
โอเคไป
ว่านายหรือเจ้ากรรมนายเวรนาย
ไปสัตว์มึงไล่เพื่อนกลางออกไปก่อน
ผู้จัดการออกไปก่อนนะข่าวไล่
เอาไปค่ะวันนี้มาเปิดตัวแล้ว
อะไรลูก
Better Together
3 2 1
ใช่ครับผม
ค่ะ ก็ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันเนาะ
อ่าฮะ
ใช่ครับผม
ก็เป็น 5G ที่ดีที่สุดจาก True และ
อ่าฮะ
dtac ค่ะ
ใช่ครับผม
เป็นอีเวนต์แรก
ใช่แล้วใช่แล้วครับผมก็เป็น
คู่กัน
โปรเจกต์การควบรวมของ dtac แล้วก็ True ครับซึ่งเป็นอะไรที่
ดูฮะ
ผมว่ายิ่งใหญ่แล้วก็น่าจะเป็นแบบความทรงจำของพวกเราด้วยครั้งหนึ่งอะเนาะที่ได้มาทำงานกันตรงนี้แล้วก็ได้มาอยู่กับครอบครัว True ทุกคนเลยครับ
ติดต่อมานานหรือยังคะ
ก็น่าจะมีการคุยกับผู้จัดการสักพักหนึ่งใช่
สักพักหนึ่งแล้วเนอะ
อ่า
ไหมครับผู้จัดการใช่
ใช่ไหม
อ๋อผู้จัดการอยู่นั่นครับ
อ๋ออยู่นี่ค่ะ
ไล่ไปแล้วไล่ผู้จัดการออกไปแล้ว
ใช่ครับ
การควบรวมกันมันทำให้มีอะไรพิเศษขึ้นมามากมาย
โหเพียบเลยอ่ะ
ใช่ใช่
อ่าฮะ
ก็ทั้งสิทธิพิเศษหลายอย่างเลยค่ะ อย่างก็จะมีถ้าลูกค้าทรูก็จะทราบอยู่แล้วว่าอาหารการกินร้านอาหารเขานี่คือแน่นมากๆเนาะ
อ่าฮะ
ใช่
ตอนนี้ก็ยิ่งคูณ2ไปเมื่อมี dtac
ก็
อืม
ใช่ส่วนของผมเนี่ยก็คิดว่าเรื่อง entertainment เป็นอะไรที่เจ๋งมาก เพราะหลายคนก็ชอบดูหนังอยู่บ้าน
ฟุตบอล
อ่า
ดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วก็มีการเติมเกม
อ่า
Gaming Nation แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆด้วย
อ่า อ่า
ค่ะ
ซึ่งผมว่ามันจุใจมากๆเลยครับ
อ่า
เออ
อยากให้พูดถึงตัวหนังโฆษณาเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
เห็นมีหลาย EP เลยนะคะ
ใช่มีทั้งหมด5 episode ได้ดูกันหมดยังดูหมด
ดูแล้วเมื่อกี้ดูเมื่อกี้
อ่าครับ
สุดท้ายจะได้บอกรักไหม
เออสรุปคำตอบมันคืออะไรอ่ะ
<laughs> คำตอบคืออะไร
หลายคนบอกเอ๊ะมันคาใจวันนี้นอนไม่หลับละ
เราไม่ได้ดู EP สุดท้ายปะเนี่ย
ใช่
อ้าว
น่าจะ
โป๊ะนะ
อ้าวจริงเหรอ
เรามาตั้งกล้องก่อนนะเปล่า
อ่า
เอออ่ะจริงๆเนี่ยลองพูดใน dialogue เมื่อกี้ EP สุดท้ายพูดว่าอะไรนะ
ก็หลังจากที่ผ่านมา4 episode
ค่ะ
ก็มีพูดว่าเราอยากจะบอกว่า
อ่า
เวลาที่เรามีกันและกันมันดีมากๆเลยเนาะ
อ่า
อ่ามันยังไม่ชัดเจนไงฮะ
อ่ะ เอออ่ะแล้วเฟิร์นตอบว่าอะไรเวลา
อ่า
ตอบไปว่า เนอะ
นะ
โอ้สั้นเชียว
เออ <laughs> มันยังไม่ชัดเจนไงหลายคนก็รู้ว่าเอ๊ะมันจะมีมากกว่านี้หรือเปล่า
จบที่ EP ที่5เนี่ยแหละค่ะ
หรอจบแล้วหรอเสียดายจัง
อ่า จบแล้วเออแต่ในชีวิตจริงไปต่อไหมฮะ
ไปต่อครับความสัมพันธ์เราก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับ
อ่
อ่
เออ
า
หลายคนมองเรื่องค่าเหนื่อยของเราสองคน
า
ค่าอะไรนะครับ
อะไรนะ
ค่าเหนื่อย
ค่าเหนื่อยค่าตัว
ค่าเหนื่อย
ค่าตัว
ค่าตัวค่าตัว
ยังไม่เหนื่อยอะไรเลยนะคะ
ค่าตัวค่าตัวอาจจะแบบ
อุ้ยเหรอ
ใช่
เดินอีกสิ
ทำงานไม่เหนื่อยครับยังมีคิวว่างให้ได้ทำงานอีกเพียบเลยครับพวกเราทั้ง
อ่า
ค่ะ
คู่
หรือว่าพอมันทำงานด้วยกันมันก็เลยแบบไม่เหนื่อยหรือเปล่าฮะ
โปรเจกต์นี้มันดีมากเลยค่ะมันก็เดินอธิบายได้เรื่อยๆเลย
อ่า
ใช่ใช่ใช่
เออ ออกตัวแทนผู้ชายเลยเนาะ
ปกป้องเหรอ
โอ้ยแรงมาก
ไม่ต้องพูดออกมา
เออมันก็ออกกล้อง
เป็นไงบ้างในการทำงานในเบื้องหลังเป็นไงบ้าง
เออ
สนุกสนุกก็จริงๆเราแบบเคยคุยกันแล้วเฮ้ยถ้าได้ทำงานมันจะเป็นยังไงแล้วมาถ่ายโฆษณาด้วยแล้วเหมือนเป็นแบบซีรีส์สั้นๆ5ตอนเนี่ยพวกเราก็
อืม
สนุกแล้วก็ตั้งใจทำการบ้านตั้งใจทำงานกันทั้งคู่แล้วก็อยากให้งานที่ออกมาเนี่ยที่เราได้รับเนี่ยทำออกมาให้ดีที่สุดอยู่แล้ว
มีคุยกันไหมคะหรือว่าต่างคนต่างเก็บแบบแล้วว่าการทำงานเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยก่อนที่จะถ่ายไปถ่ายกันอะไรเงี้ย
มีนะมีคุยนะอย่าง
ปรึกษากันก่อน
ใช่
นี่ชอบแกล้งสมมติว่าเป็นซีนไหนเฟิร์น
โอเค
หรอ
แบบบทยาวก็จะเอาละแย่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่แต่มีซีนหนึ่งอะจำได้ว่าที่เขาให้ถ่ายเซลฟี่กันนะแล้วผมก็เซลฟี่หน้าตลอดแล้วซีนหนึ่งเห็นเขาเหนื่อยผมก็เลยหารูปหน้าลิง
อ่า
เอาเรูปลิงไปใส่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แกล้ง
อินขึ้นมา แล้วก็
อ๋อ
ก็แกล้ง
แกล้งขำๆครับ
กรรมตามสนองเรา
อุ้ยใจเย็น
ก็ทำไว้เยอะประมาณนึง
เออ <chuckles> แต่ก็ถือว่าเป็นสีสันทำให้แบบการทำงานเราไม่แบบไม่เครียดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไม่
คะ
สนุกดีค่ะ
เครียดไม่เครียดสนุกครับ
มีเขินไหมเพราะว่าในบางช็อตมันก็ดูแบบจ้องตากันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ก็ take แรกๆจะมีอ่ะถ้ากดไปหลายๆ take หน่อยก็โอเคดีขึ้น
เออแต่ก็ไม่ยากถูกไหมไม่ยากเกินไปอยู่แล้ว
ไม่ยากไม่ยากโอ้ระดับนี้แล้ว
เออเพราะทำมาจากใจ เออเพราะทำมาจากใจใช่ไหมไม่ได้จากบท
เออ
เออ
จากบทนะ
อาแต่ inner ก็คือได้เลยนะ
ไม่ช่วยเลยอ่ะ
แต่
ทาง
เออยิ้มทำไมอ่ะ
นี้มีทั้งทางจากบทแล้วก็จากใจ
อ่
อ
ครับผม
า inner คือได้มาก
า inner ไหม มัน improvise กันมาเองเลยไหมคะระหว่างถ่ายแบบมันแบบมัน real เหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีเล่นกวนๆกันเขาก็ให้
อ่า
improvise ตามภาษาที่เราเล่นแบบกวนเราสองคนก็ชอบกวนกันอยู่แล้ว
อ่า
อ
ตลอดเงี้ย
อ่า แต่มัน relate กับความรู้สึกเยอะไหมนาย
า
relate กับความรู้สึกไหมล่ะ
เออมันยังบทตัวบทเนี่ย
เออ
มันก็เหมือนเวลาเราทำงานเราอยู่ด้วยกันเราก็สนุกเราก็เต็มที่ทุกอย่างอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็
เออ
สนุกสนานนะเวลากินเวลาทำงานอะไรก็สนุกดี
เพราะอย่างเมื่อกี้คนดูรู้สึกว่าเหมือนเล่นมาจากใจด้วยกันทั้งคู่เลยอ่ะ
เออ อืม
บทมันดูแบบสั้นๆแล้วก็มองตากันอย่างเดียว
<laughs> ก็อาจจะด้วยเรื่องเขาก็น่ารักด้วย
ใช่ตามบทเขาน่ารักแล้วก็มันปะติดปะต่อทั้ง5 episode เลยก็ดีครับแล้วก็สอดคล้องกับ True และ dtac Better Together ครับ
เรื่องมันมาจาก inspire พวกเราไหมคะ Based on true story ชีวิตจริงไหมคะ แบบการเล่นกันจังหวะการคุยกันอะไรเงี้ยเออ
หรือว่าซีนไหนที่รู้สึกว่าเป็นตัวเอง
จริง
หนูว่าคุยโทรศัพท์
คุยโทรศัพท์
เป็นทาง
อา
ๆเสียงไงนะเสียงไงนะ
ก็ไปดูเอาเนี่ย EP แรก
อ๋อ
อ๋อจะเป็นซีนแบบนั้นเลยทำแบบเก๊กๆกันเนาะเราอะเนาะ
เก๊กเหรอ
เออ
บ้านะ
เออ
บ้าเหรอบ้าเลยเหรอบ้าเหรอ
<chuckles> อะ อะฝากหน่อยเพราะว่ากับการควบรวมครั้งนี้ระหว่าง
เอาฝากหน่อย สัญญาณชัดแต่
True และ dtac
สัญญาณดีแน่
ครับผม ครับผมยังไงก็ฝาก True และ dtac นะครับกับการควบรวมครั้งยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็เป็นสัญญาณ 5G ที่ดีที่สุดนะครับ
ฝากสิ่งเราสัมภาษณ์
แล้วสิทธิพิเศษคุ้มแน่นอนค่ะสำหรับแฟนๆ True และ dtac ทุกคนนะคะก็อยากให้มาใช้ True และ dtac กันเยอะๆนะคะ
อ
ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
า อะ
อ่ะยัง
มาเรื่องคู่เราค่ะ
เมื่อกี้ยังไม่ใช่เรื่องคู่เราอีกเหรอ
ยังเมื่อกี้เรื่องงานล้วนๆเลยไม่มีเรื่อง
ยังเลย
เลยโอเค
ส่วนตัว
เขาบอกว่าเขายังจีบเราอยู่ตลอดเวลาเป็นไงเฟิร์น
เออ
เขาให้รอถามเจ้าตัวในวันเนี้ย
เออเราถามเฟิร์นเลยเนี่ยเออ
วันนี้ เอางี้น้องนายถามเฟิร์นให้หน่อยได้ไหม
ว่า
ที่น้องนายฝากพี่
เป็นนักข่าว
อยากเออ
ถามตลอดเนี่ยเขาอยู่ต่อ
เออ
ที่ฝากตามตลอด
หน้าแล้ว
ไหนๆอยู่ตอนหน้า
เราเป็นสักขีพยานได้
น้องนายก็ถามเองเลยเพราะอยู่คู่กันแล้ว
เออ ว่าเป็นแฟนกันไหม
เออ
เฮ้ย
<laughs>
คือจริงๆผมก็ยังทำเหมือนเดิมนะความรู้สึกที่
เออ
อา
เรามีให้ดีๆกันทุกวันเนี่ยแล้วก็ผมก็มั่นใจในตัวเขาเขาก็มั่นใจในความสัมพันธ์ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ทุกวันมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยซึ่งมันน่ารักมากเลยจริงๆ
หรือว่ามัน
เออ
ผมรู้สึกว่าการที่เราชอบใครสักคนหนึ่งแค่เขาหวังดีกับเราคิดดีกับเราเป็นคนที่จิตใจดีจริงๆ
มีคนถ่ายลง TikTok
ซึ่งคนนี้เขามีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแบบทั้งเวลาที่เสียใจเป็น support เป็น backup นี่คือไม่มีคำบรรยายอะไรอีกแล้วนี่คือ
อืม
partner ที่ดีมาก
ว้าว
วันนี้คุณเฟิร์นเขินมาได้ยินจากหูเลยไม่ต้องฝากถามเราแล้ว
เออ
เออไม่ได้ผ่าน
เขาพูดมาอย่างเงี้ยเราเขินไหม
เขาก็พูดให้ฟังอยู่ตลอด
อันนี้บอกกล่าวหรือว่าอวดฮะ
บอกเฉยๆ
เขา
อ๋อ
บอกเฉย
บอกเหรอ
ครับ
อ่ะเป็นไงพอเขาฝากมาถามวันนี้เขาอยากเมื่อไหร่จะเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยเรามีคำตอบให้ยัง
เออ
เขายังไม่ได้ถามเลยนะเมื่อกี้ที่เขาพูดยาวเลย
ก็คือน้องนายยังไม่เคยถามตรงๆใช่ไหมหรือว่ายังไงลูก
พี่ถามมา
จริงๆเราก็ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เท่าไหร่เราอาจจะดูวิธีการปฏิบัติที่เราทำด้วยกันทั้งคู่
อ่า
อ่
อืม
ทำในทุกวันทำอย่างสม่ำเสมอซึ่ง
า
เราก็พยายามทำให้มันสม่ำเสมอทุกวันไม่ว่าจะมีเวลาว่างหรือไม่มีเวลาว่างก็ตามแล้วผมก็รู้สึกว่า
เออ
อืม
เป็นแบบนี้ความสัมพันธ์มันก็พัฒนาดีขึ้นไปเรื่อยๆตลอดเลยครับ
อืมเฟิร์นละพร้อมหรือยังคะ
อุ้ย
หืม
พร้อมอะไร
ไม่รู้สคริปต์เข้ามาอย่างนี้
<laughs> จะคิดมาเหรอ
จากไหน
ไม่พร้อมหรือยังที่จะแบบเดินต่อหน้าไปเรื่อยๆกับน้องนาย
เราอย่าหยุด คำถามมันต้องขยายบ้าง
อยู่แล้วค่ะเพราะว่าชีวิตมันดีกว่าเมื่อมีกันและกัน
อ่าขาดเขาไม่ได้ใช่ไหมคะ
มีใคร
ใช่ขาด True กับ dtac ไม่ได้เลย
นี่ไงฟังฟังว่าเมื่อกี้น้องนายพูดว่าอะไรนะลูก
เอ้ยเนี่ยกลับมาจนได้
ก็มีใครเขาตอบแล้ว True dtac ไง
อ่าอ่ะแล้วไม่มีนายเหรอในชีวิต
มีไหมคะ
มีไหมล่ะ
อ่า
เขาถามเธอค่ะ
อ่ะถามฉันเหรอ
เออมีน้องนายไหม
มี
เออ
ขาดเขาได้ไหมคะ
เขาไม่ไปไหนหรอก
อ่า
อุ้ย มันอีกแล้ว
<laughs> ต้องเบาๆหน่อย
พอแล้วเดี๋ยวโดนแซว
อะไรขยี้ต่อค่ะพี่นักข่าวค่ะ
โหรวมทีมด้วยเหรอ
เออรวมทีม
อารมณ์ทีมขยี้เนี่ยวันนี้
อย่าแรงมากอย่าแรงมากอย่าแรงมาก
ฉันยกพวกมาวันเนี้ย
อ่ะถามมา
เออ
เออพร้อม
เอาสิ
เป็นไงบ้างกับความรู้สึกที่เวลานายพูดจากใจถึงเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือก็เราก็จะค่อนข้างขอบคุณในสิ่งที่เขาเป็นคนสื่อสารตรงๆอยู่แล้วเนาะสิ่งที่เขาทำเขาก็ทำอยู่แล้วแล้วเขาก็คำพูดเขาก็มีคำพูดน่ารักน่ารักให้เราอยู่แบบเราก็คุยกันทุกวันนะเนาะก็
อืม
อ่า
อืม
พูดแสดงออกแล้วก็พูดชัดเจนหมดทุกอย่าง
โมเมนต์หวานคำพูดคำจาน้ำเสียงอะไรอย่างเงี้ย เป็นไงคะน้องนาย
มัน
เปลี่ยนไปเยอะ
ก็มีเปลี่ยนเขาก็จะมีมุมที่น่ารักน่ารักอยู่มากๆเลยซึ่งผมก็ดีใจที่ผมได้ยินคนเดียวนะครับ
เออ เออหลายคนบอกว่าเอ๊ะจากแบบ ผู้หญิงกระตกกระตากอะไรเงี้ยนายสามารถเปลี่ยนให้เฟิร์นเป็นผู้หญิง soft
เออ ดูน่ารักน่ารักหวานหวาน
ไม่ได้เปลี่ยนนี่คือตัวตนเขาอยู่แล้วผมไม่ได้เปลี่ยน
อ่า
เรียบร้อยเหรอ
เราแค่สามารถขุดตัวตนจริงๆเขาออกมาได้
ไอ้แบบทำเค้กนี่คือตัวตนเหรอ อายเหมือนกันเนอะ
เออ
อะไรนะ
เออจะบอกชอบไหม
ทำเค้กบอกตรงนี้เลยว่าไม่ใช่ตัวตนเลยค่ะ
เออ
แต่ว่าอยากทำเพราะรู้ว่าเขาชอบกิน
สรุปว่าเราทำเค้กหรือทำหมูยอหรือว่าทำอะไรอันนั้น
ตอนแรกก็หมูยอเป็นหมูยออันแรกเป็นหมูยอแผ่นใหญ่อันที่สองเป็นหมูยอแผ่นเล็กกว่าจะมาเป็นเค้กก็ใช้เวลาเยอะอยู่
เออ อ่า เออ
จริงๆ 2 ปีที่แล้วเคยทำแต่ไม่ได้ส่งมาเพราะ
เออ
อ่า
ว่ากลัวทำแล้วกลัวพังใช่ไหม
เออจำได้ เออ
เออ
ปีนี้ได้กิน
ที่ไม่
ไม่
ปีนี้ได้กินแล้วเขาทำอร่อย
ไม่
อุ้ยแสดงว่าเรา
มากจริง
เออ
จดจำทุกอย่างในอดีตได้หมดเลย
ๆจำก็มีอะไรก็คุยกันตลอด
น้องนายกล้ากินเหรอฮะวันนั้น
<laughs>
อร่อยมาก
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อร่อยเหรอ
อร่อยมากจริงๆ
อ๋อ
รสชาติเป็นไงรีวิว
เขารู้
รีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
เออรีวิว
พูดดีๆนะ
เออ
<laughs>
คือเขารู้ว่าผมเป็นคนชอบแครอทเค้ก
เออ
มันมีมันติดหน้า
เออเก่ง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 
ทำไมไม่เห็นนะ
อืม ทิชชู่ติดหน้าเห็นแกะเลย
อ่ะต่อน้องนายลูก
นั่นแหละครับเขารู้ว่าผมชอบกินแครอทเค้กแล้วก็ตั้งใจทำให้แล้วก็เป็นแบบที่ผมชอบคือใส่ถั่วพิแคนใส่อะไรเยอะๆอย่างเงี้ยก็
เออ อ๋อ
น่ารักมากเลย
ใส่ใจรายละเอียด
ใช่
จริง
ใช่ซึ่งเอาจริงๆแบบ ตกใจแล้วก็เซอร์ไพรส์มากไม่คิดว่าแบบ
ไม่กล้ากิน
ไม่ใช่
ไม่
รู้สึกแบบ appreciate กับสิ่งที่เขาทำมากใช้เวลา 7 ชั่วโมงในการทำ
เออ โอ้โห
ใช่ค่ะเพราะทำแล้วเสีย
อ่าแครอทหมดไปทั้งสวนมา
เออเออ
ก็ขูดใหม่หลายลูกอยู่ค่ะเพราะลูกแรกๆเสีย
เออ
เออ
เราเก็บ detail มายังไงว่าน้องนายเขาชอบอะไรหรือว่าถามคอยถามเขามาตลอด
เออปกติ
ถามเพราะว่าแบบเราไปปกติเราทานข้าวด้วยกันเขาก็จะสั่งของหวานซึ่ง
ใช่
อ่า
เป็นเค้กแครอท
อ่
อา
แล้วเป็นเค้กที่เราไม่ชอบกินแต่เราก็
า
อา
เออ
จะแบบอ๋อมองว่าข้างในใส่อะไรเวลานายชอบกินข้างในใส่อะไรก็ทำเป็นหลอกถามมันไปเรื่อยๆ
อ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
า
แล้วก็ทำ
แล้วเรา
แล้วก็ถาม
มา
ไปหาสูตรจากที่ไหนมาครับ
YouTube ค่ะเอามาปนๆกัน
การเออก็เป็นสูตรของเฟิร์น
อืมอืมอืม
ก็เดามั่งอะไรมั่งเสียบ้างถูกบ้าง
เออ
เออ
อา
นอกจาก
แล้วทำไมต้องไปเป็น pre-birthday ฮะเพราะอะไร
วันที่5นี่
ไม่ว่าง
ผมไปทำงานผมถ่ายโฆษณาอยู่ครับแล้ว
ทำงาน
อืม
ก็พาทีมของผมกับคุณแม่ไปกินข้าวด้วยกันด้วยอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็
อ่า
ทำงาน เย็นวันนั้นนี่ก็น่า
อ่า
อ๋อ
รักก็หาเวลาให้กันและกัน
เอออุ้ยชมตลอดเลยอ่ะ
ตัวเล็กเลยอ่ะตัวเล็กเลยอ่ะ
เออนักข่าวเบ้ปากนะคะอินเสิร์ต
อา
ค่ะค่ะ
นอกจากเค้กแล้วมีอย่างอื่นด้วยไหมอ่ะ
เออ
มีของขวัญให้
เออของ
เออ
เขาไหมครับ
ขวัญต้องมี
ยังไง
อยู่แล้ว
มีครับมีครับ
อา
ซึ่งผมแบบประทับใจมากๆเลยนะคือมันรู้สึกว่าเป็นของขวัญที่แบบเลือกให้ถูกใจยากแต่คือเลือกแล้วเออเป็นอะไรที่เราชอบทุกอย่างเลย
เออ
อะฮะ
อ๋อโอ้แสดงว่าให้หลายชิ้นเหรอคะน้องนาย
ให้ก็มีเค้กแล้วก็มีกล่องใหญ่อันหนึ่ง
อา
เออ
ใช่
กลองใหญ่นั่นคืออะไร
กล่องเปล่า
กลองใหญ่
ไม่ใช่กล่อง
ตกใจมากเพราะอยากไปใส่ของ
เป็นกีตาร์ซื้อกีตาร์ให้
โอ้
โอ้
ใช่
เห็นเงียบๆใส่ใจทุกรายละเอียดนะเราอ่ะ
เออเออเออทำไมคุณเก็บรายละเอียดเยอะเยอะได้เยอะมากกว่าเฟิร์นอืม
รายละเอียดเยอะมากข้างหลังก็น่ารักมากนะข้างหลังกีตาร์
อืม
เออเขาเขียนว่า
เขียน
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องไปบอกเขา
อา
เขาเขียนอะไรเขาเขียนอะไรเขาเขียนอะไรน้องนาย
ไม่บอก
อา
ไม่งั้นโพสต์แล้วกันพี่จะไปประกอบ
<laughs>
นายอย่ากลัวพี่อยู่ข้างนายนายพูดมา
ข่าว
รอ
เลย
<laughs>
เขาก็สลักชื่อ
อ่าจะได้เป็นแบบว่ามีชิ้นเดียวในโลก
อา
ใช่เป็นความทรงจำที่ดี
ทดลองเล่นหรือยังนาย
อะไรนะ
ทดลองเล่นยัง
วันที่27ครับบอกเลยรอดูครับ
อะฮะ
คอนเสิร์ต
อ่า
27
พี่แจ้ครับผมเอาขึ้นแน่นอน
อ๋อคอนเสิร์ตพี่แจ้จะใช้กีตาร์ตัวนั้นเลยขึ้น
อ๋อ ขายงาน
ใช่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 
เวทีคอนเสิร์ตเลย
งานใหญ่แล้วอะงานใหญ่แล้ว
อ่ะทำไม อ่ะ
เฟิร์น
เก่ง
ถามเฟิร์น
ตกใจงานใหญ่แล้วนะ
เก่งกิเดสกาแล้ว
งานใหญ่แล้วนะ
ถามเฟิร์นทำไมถึงซื้อกีตาร์ให้น้องนายเพราะเห็นเขาเล่นทุกวันหรือไง
<laughs>
เขาเป็นคนเล่นกีตาร์เก่ง
โอ้ยไม่เก่งไม่เก่งนี่ก็เล่นเปียโนเก่ง
อ่า อ่
อ้าวเห
พอแล้ว
า
รอ
ก็นั่นแหละก็คิดว่าแบบเรารู้สึกเราอยากให้แต่ก็คิดไปแล้วแหละว่าเขาอาจจะไม่ชอบเพราะมันดูเลือกยากมากเลยอ่ะไอ้ที่เราจดชื่อยี่ห้อที่เขาชอบไปก็ไม่รู้
เออ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
อย่าให้พูดออกมาเดี๋ยวผิด เออผิดอะไรเงี้ยหนูก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องสีไหนแบบไหนคอกีตาร์เป็นอะไรคือทุกอย่างมันเป็นแบบเป็นศูนย์หนูก็
ใช่ใช่
อา
เที่ยวถามคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ย
เออ เออเออเออ
ใช่แต่ก็ชอบดันเป็นสเปคที่แบบเราชอบทุกอย่างเลย
ถูกใจ เออ
หมายถึงกีตาร์
อุ้ย
ชอบกีตาร์
นี่มาถึงแล้วเนี่ยนายต้องตอบแล้วนายตอบเร็ว
ชงเอง
เร็วพี่รออยู่
นาย นายต้องตอบแล้ว
นายตอบเร็ว
กีตาร์ก็สเปคแต่คนให้สเปคกว่า
พอก่อน
เออ
นายอย่าไปกลัว
คนแถวนี้บอกโอ๊ย
คัน คันหัวคันหัว
มันแพรวพราวเอออ่ะแล้วมีคำอวยพรอะไรให้กันไหมคะปีนี้เพราะถือว่าเป็นปีแรก ที่แบบว่า
ก็อวยพรก็ปกติเนาะ Happy Birthday นี่ก็ Happy Birthday ทุกปี
ก็ต้อง Happy Birthday สิ
มันก็ต้องมีหวานๆอยู่แล้วแหละแต่เธอไม่บอก
มันต่างจากเมื่อก่อน Happy Birthday เป็นเพื่อนตอนนี้
เออ
Happy Birthday เกินเพื่อน
เออ ฮะ
เขาก็เตรียมเซอร์ไพรส์ให้เราซะดิบดีซึ่งน่ารักมากๆแล้วก็ทุ่มเทก็เห็นความใส่ใจของเขามากๆเลยเป็นคน
จะวนไปเรื่อยก็วนมันจะหาที่ต่อ
เออ
ที่ใส่ใจคนมากๆเลย
อ่ะงั้นกันอัปเดตกันหน่อยกัน
เออ
อ่ะถ้าอย่างนั้นจะอัปเดตเรื่องความสัมพันธ์ที่สถานะขึ้นในมา step ไหนละ
แฟนหรือยัง
จากที่เขาเริ่มจีบเริ่มอะไรมาเฟิร์น อ่า
จะให้เขาจีบไปเรื่อยๆตลอด
ผม
อ่า
ยังต้องให้เขาจีบตลอดไปไหมหรือยังไงหรือว่าอ่ะไม่ต้องจีบแล้วพอแล้ว
ขอนะ ผมอาสานะผมอาสา
เออ
ผมอาสา
ผู้ใหญ่ตกลง
ขอจีบเขาเรื่อยๆเองผม
อ่
เออ
เป็นคนอาสาผมรู้สึกว่า
า
ผู้จัดการถามว่าเป็นแฟนกันยัง
เออผู้จัดการมาเองละ
เออ
คือเอาจริงๆผมรู้สึกว่าการที่มีความรู้สึกดีๆให้มันก็เหมือนการเติมน้ำมันรถอะเนาะ
เออ
ทุกวันเราใช้พลังงานแต่ว่ากลับมาหรือว่ามีคนนี้อยู่ข้างๆก็รู้สึกว่าเป็นพลังงานที่ดีของเราแล้วก็
อืม
ผมก็อยากเป็นพลังงานที่ดีให้เขาเรื่อยๆก็ผมว่ามันก็น่ารักมากอยู่แล้วความสัมพันธ์ที่มันเริ่มจากเพื่อนแล้วก็พัฒนามาถึงจุดนี้
อืมเรียกว่าแฟนก็ไม่ติดอะเนาะน้องนาย
น่ารัก ครับผม
อ่า
เฟิร์นแล้ว
เขาขอเป็นแฟนแล้ว
ตอนหน้าสื่อเราอ่ะเราจะตอบยังไง
เออ อะยังไง yes or no
คำตอบเรามันจะต้องแบบ
เขาตอบ
คำตอบเรามีแค่สอง choice ค่ะ yes or no ค่ะคุณเฟิร์น
พูดได้เลยค่ะ
ต้องงี้
มันแน่นอนว่ะ
มันต้องอย่างนี้
มันแน่นอน
มันแน่นอน
เออ
มันแน่นอน
เนาะแต่ว่าการพูดคุยกันของนายคืออย่างที่น้องนายบอกคืออยากจะพยายามแบบดูเป็นเหมือนการจีบกันทุกวันจะได้แบบเติมกันไปเรื่อย
แต่ว่าไอ้คำเนี้ยเขาไม่ได้พูดเกี่ยวกับพี่นะเขา
อ่า
ๆอืม
คุยกับหนูเขาบอกตลอดว่าแบบอยากจีบไปทุกวันอยากทำให้ทุกวันของใบมีความสุข
อืม
เออ
พูดจริงๆเลยก็เลยรู้สึกว่าไม่เคยอยากขัดเขาเลยอยากจีบก็จีบอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเพราะมันก็ได้ดูมีอะไรด้วยทุกๆวัน
ใช
อ่า
่
ปากสั่นแล้วพี่นายปากสั่น
<laughs>
ทำไม
อย่าอินเสิร์ตนะคะ เวลาเขิน
ซูมพยายามเก็บ
เออ
เออ
อาการอยู่
น้ำพริกเธอถูกฉันขนาดนั้นเลยเหรอ เธอแกล้งลูกฉันเลย
ภาคนะ
เขินไหม
ไม่หนีไปอยู่ฝั่งนี้
ยังเขินเหรอฮะนาย
เออนาย
ปกป้องผู้ชายตลอด
กลับมาเน่ ใบเฟิร์นกลับมานี่ค่ะ
โอ้ยนักข่าวแต่ใจจริงๆเลย
เออแหมปกป้องผู้ชาย
รู้สึกไงเมื่อกี้พิธีกรก็บอกว่าเป็นคู่รักแห่งปี
เออเออ
เออใช่
กับคำนี้
เขาเรียกเราเป็นอย่างนี้ละเป็นคู่รักแห่งปี
เขาบอกว่าพี่แบมบอกเป็นคู่รักแห่งปี
เป็นเวทีไม่รู้ก่อน
จริงๆผมรู้สึกว่ามันไม่ต้องมีคำบรรยายให้ดูที่การกระทำดีกว่า
อ่า
การกระทำมันก็สำคัญ
เออหวานไหมฮะทุกวันนี้ก็ยังหวานกันอยู่เรื่อยๆ เออ
นั่นแหละครับ
ไม่ปะ
พัดดีไหมครับพัดดีไหมครับ
ดี
ดีค่ะ
ภาพสวยไหมคะขอดูหน่อย
ใช่ไหม
ไม่ให้
<laughs>
อะยังไงจะบอกอะไรกับคนที่เขาแบบว่าให้กำลังใจกับพวกเราไหมคะ
เออที่ผู้ที่แบบ
คู่เราคือลุ้นกันมาตั้งนานตั้งแต่
เป็นคู่ที่แฟน
friend zone จนวันนี้มาเป็นแฟนแล้ว
support มากเลย
ก็ขอบคุณ ใช่ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆจริงๆเพราะว่าทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราทำงานต่อไปแล้วก็ในการใช้ชีวิตด้วยแล้วก็ขอบคุณที่คอยติดตามพวกเรามาแล้วก็ชื่นชอบในพวกเราครับก็
ลูกค้ามึงปะเนี่ย อืม
หวังว่าพวกเราจะเป็นกำลังใจเล็กๆให้กับทุกคนได้บ้างนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
เออ อ่าน้องใบค่ะ
เหมือนกันค่ะไม่มีอะไรนอกจากจะขอบคุณที่เอ็นดูพวกเราเนาะก็ไม่คิดว่าจะมีคนรักแล้วก็คอยเชียร์พวกเรามากขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ขอบคุณจริงๆค่ะ
อ่าโอเค
โอเค เรียบร้อยค่ะ
เขาเป็นแฟนกันแล้วค่ะเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอ ไม่ขอขอบคุณญาติผู้ใหญ่ตัวแทนสื่อมวลชนทั้งคู่ฝ่ายชายฝ่ายหญิง
รอยิ่งกว่า ตัวแทนหมู่บ้านนะคะ
อ่ะเดี๋ยว insert นิดนึง insert กันลูก
เสิร์ฟ
เอาล่ะลูกค่ะ
อ่ะ insert คู่ค่ะ insert คู่
จ้า
หวานได้ไม่ติดนะ insert อ่ะ
แสงได้อยู่นะเนี่ย
Welcome to Star Society.